สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาลองเลือกเม็ดพันธุ์มะละกอเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ บักฮุ่งบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรกะบักฮุ่งต้นเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เก็บมาไว้มันก็หน่วยงามอยู่ผิวพรรณก็ดีอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันหลายมื้อบ่ทันได้ผ่ามัน เนาะค่ะพี่น้องก็เลยสิมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ได้รับชม เรื่องวิธีการแยกเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง แยกเมล็ดพันธุ์มะละกอตัวผู้ตัวเมียเขาว่าเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สิ มาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แยกเมล็ดพันธุ์ ไปปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรสิ เอาไปปลูก ไปเพาะ เขาว่ามัน เมล็ดพันธุ์ ตัวผู้ตัวเมีย มันก็สิความ สมบูรณ์ ก็สิแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือตัดแบบนี้ อ่ะพี่น้องก็สิสงสัยเนาะค่ะเนาะ หน่วยมันยาว ป้าควรก็เลยตัดครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง จักพันธุ์นี้หยังป้าควรก็บ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้อง เสียงคนกะแซวแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นร้านค้า บักฮุ่งต้นเจ้าของเองเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง มันก็สิมีสีน้ำตาลสีดำปนกันเนาะค่ะพี่น้อง การ พันธุ์ที่ดีหรือที่บ่ดีเพิ่นว่าตามเบิ่งเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็คือ เม็ดสีดำนี่สิบ่ค่อยสมบูรณ์ เท่าเม็ดสีน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สิแยก แยก เบิ่ง ระหว่าง สีน้ำตาลกับสีดำแต่ว่าสีดำกับปนมาในนิดหน่อยบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง สีน้ำตาลหลายกว่า เนื้อบ่ค่อยแดง เป็นน้ำพันธุ์หรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าควรก็สิ มันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งชัดบ่ มันก็สิมีสีดำ แต่บ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือเม็ดสีดำ อันนี้สีน้ำตาล ในหน่วยเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง ความแตกต่างของสีเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง ความเข้มแตกต่างกัน ระหว่างสีดำกับสีน้ำตาล เพิ่นก็ให้เลือกแบบ เม็ดสีน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้อง นี่ มันก็สิมีบ่กี่เม็ด ที่เป็นสีดำเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีแต่สีน้ำตาลหลายกว่า ป้าควรก็สินำไปตากแล้วก็สิแยกเมล็ดพันธุ์ออกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิสิลอง สิลองช่ำเบิงสิลอง เพาะต้นกล้าสีดำเบิง ว่าเวลาเจริญเติบโตแล้วมันสิเป็นลักษณะแบบใดเนาะค่ะเนาะอยากรู้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิ แยกเมล็ดพันธุ์ออกเพาะ คนละหม่องเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ระหว่างสีน้ำตาลกับสีดำ ป้าควรก็สิเลือก เพาะเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง อยากรู้ก็เลยสิลองเบิ่งพี่น้อง สีดำกับสีน้ำตาลเดี๋ยวป้าควรตากแห้งแล้วก็สิ ขัดออก เอามาเพาะต้นกล้าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิปลูกเบิ่งความเจริญเติบโตแล้วก็สิเบิ่ง ความสมบูรณ์ความอันนี้ ระหว่างเม็ดสีน้ำตาลกับสีดำเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามันสิจริงบ่เนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็สิเลือกเบิ่ง เอาช่ำเบิ่งปลูกเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบปลูกเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นมะละกอหรืออันใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปลูกไว้กินไว้หยังในหัวในสวนบ่ต้องซื้อเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือป้าควรทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมเรื่องการ ไอ้คัดเมล็ดพันธุ์มะละกอเนาะค่ะพี่น้อง ปกติเลือกเม็ดพันธุ์ก็คือให้หน่วยที่สมบูรณ์ ผิวเนียนเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็เลยบ่อยากซื้อก็เลยเอาต้นเจ้าของนี่ มาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ต่อเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะ คลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าควรนี่เด้อจะได้เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้องคลิปนี้ป้าควรก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะวิธีการเลือกพันธุ์ มะละกอเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายสวัสดี ค่ะเพื่อนๆจ้า